อวบอ้วนเต่งเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดท่านเจอพระที่ซูบๆผอมๆไม่อวบไม่อ้วนไม่เต่งเนี่ยนะครับ นะอันตรายนะครับเห็นไหมก้นนะครับเห็นไหม เป็นแอ่งยุบลงไปเห็นไหม นะครับตรงนี้ผมสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจาก การอุดกริ่ง สีที่เห็นเนี่ยนะครับจะออกเป็นแดงและดำนะครับเห็นไหมแดงๆแล้วจะติดอยู่ตามซอกเห็นไหม ลักษณะพื้นผิวทำไมครับเป็นเกล็ดคมๆนะครับผมบอกเลยเป็นเกล็ดๆนะครับเอาว่าสวยๆอย่างนี้เนี่ย 150,000 บาทสวยๆประกายประกายแบบนี้นะ สวัสดีท่านนะครับเติ้ลท่าพระจันทร์นะครับวันนี้พาท่านมาดูนี่นะครับ หลวงปู่ทวดก้นลายเซ็นนะครับ หรือเรียกว่าบัวรอบนะครับนะฮะเป็นพระหล่อโบราณนะครับเป็นพระหล่อโบราณนะครับผมขออนุญาตนะเริ่มเลยแล้วกันนะครับ พระหลวงพ่อทวดเนี่ยนะครับถ้าท่านพิจารณาด้วยตาเปล่าก่อนเนี่ยยังไม่ลงรายละเอียดเนี่ยนะครับท่านจะเห็นว่าเส้นสายของท่านเนี่ยนะครับพระเนี่ยเวลาแกะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไหปลาร้าเป็นริมฝีปากนะครับเป็น หน้าผากนะครับดวงตานะสังคตินะครับ เส้นเนี่ยเขาจะทำไมครับนูนๆนะครับอวบอวบอ้วนอ้วนผมขอใช้คำว่า บวมบวมเต่งเต่งเห็นไหมรวมถึงบัวด้วยเห็นไหมบวมบวมเต่งเต่งนะครับ อวบอ้วนเต่งเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดท่านเจอพระที่ซูบๆผอมๆไม่อวบไม่อ้วนไม่เต่งเนี่ยนะครับ นะอันตรายนะครับเห็นไหมอวบอวบอ้วนอ้วนเต่งเต่งนะครับอันนี้เราดูตาเปล่ากันก่อนนะครับเห็นไหมเส้นเนี่ยเหมือนเส้นขนมจีนเลย นะครับอวบอ้วนเต่งนะครับน่าจะเกิดจากลักษณะ อุปกรณ์ที่ใช้แกะผมว่าน่าจะมีความละเอียดแบบว่าค่อนข้างจะใหญ่นะครับทำให้เวลาแกะลงไปในแม่พิมพ์เนี่ยนะครับเขาอวบอ้วนเต่งนะครับ เห็นไหม โอเคนี่พิจารณาด้วยตาเปล่าก่อนนะครับพิมพ์เนี่ยอวบอ้วนเต่งนะคมชัดนะครับแล้วลักษณะ ที่ท่านสามารถจะพิจารณาได้ในลำดับถัดมานะครับเวลาเรามองตาเปล่าเนี่ยเท่าที่ผมสังเกตเนี่ยนะครับท่านสังเกตนะ พระนะครับจะต้องมีรอยเนี่ย ยุบย่นอย่างเงี้ย มักจะเกิดช่วงฐาน ท่านไปดูเถอะนะครับด้านหน้าด้านหลังด้านข้างนะครับท่านลองเทียบดูเห็นไหม นี่ยับย่นอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมร่องรอยอย่างเงี้ยนะครับยุบย่นอย่างเงี้ยนะครับและสำคัญเลยก้น นะครับ ก้นนะครับเห็นไหม เป็นแอ่งยุบลงไปเห็นไหม นะครับตรงเนี้ยผมสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจาก การอุดกริ่ง นะครับเพราะตัวพระเนี่ยมีกลิ่งนะครับช่องตรงนี้เห็นไหมถ้าเกิดท่านได้ดูองค์จริงนะท่านพลิกเนี่ยเขาจะเว้าลงไปเลย นะครับเขาจะเว้าลงไปเลยนะฮะเขาจะเว้าลงไปเลยนะครับเขาจะเว้าลงไปเลยเราไล่มันก่อนนะอันนี้ตาเปล่าก่อนนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ถ้าเราพิจารณาในลำดับถัดมานะ พระเนี่ยนะครับมักจะทิ้งร่องรอยอย่างนี้ท่านเห็นคราบแดงๆที่เป็นเกล็ดๆตรงนี้ไหม ตรงนี้เกิดจากคราบยาขัดนะครับอันนี้อีกเรื่องนึงแล้วนะเข้าสู่ยาขัดแล้วนะครับยาขัดเนี่ยจะมีลักษณะสีแดง นะครับแล้วพอเขาขัดเนี่ยปัดด้วยมอเตอร์เนี่ยใช้ผ้าปัดใช้มอเตอร์ปัดเนี่ยนะครับเขาจะทิ้งคราบดำๆอย่างนี้ไว้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วน สีที่เห็นเนี่ยนะครับจะออกเป็นแดงและดำนะครับเห็นไหมแดงๆแล้วจะติดอยู่ตามซอกเห็นไหม แดงๆนะครับส่วนไหนที่โดนมอเตอร์ก็จะมีความขุ่นดำนะครับอยู่นะครับแล้วถ้าท่านได้ส่องเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยจะแห้งๆเลยนะเดี๋ยวเราส่องให้ดูนะครับอันนี้เป็นเบื้องต้นก่อนนะครับถัดมาผิวไฟ นะครับผิวขององค์พระเนี่ยท่านสังเกตไหมออกวันนะยังไงครับน้ำตาลแดงเห็นไหม ส่วนที่โดนสัมผัสเนี่ยจะทำไมครับออกน้ำตาลแดงๆนะครับเข้มๆค้ำๆแต่ส่วนที่ไม่โดนทำไมครับ ประกายแดงๆเลยนะครับ ออกแบบนี้นะครับ ออกเป็นผิวนวะเลยอะนะครับนวะแบบว่านวะเนี่ยจะออกสีน้ำตาลสว่างสว่างส้มๆนะครับพิงโกอ่ะได้ใช้คำนี้ขออนุญาตนะผมพยายามเปรียบเทียบพูดเปรียบเปยให้ท่านเห็นภาพนะครับ สีสันพวกนี้ ที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญทั้งหมดนะความอวบอ้วนความเต่งยาขัดผิวพรรณสำคัญหมดนะครับสำคัญทั้งหมดนะครับ นะครับและจะลงธรรมชาติให้ท่านฟังนะครับเพิ่มเติมเดี๋ยวจะส่องไปด้วยแล้วก็จะลงรายละเอียดให้ด้วยนะอ่ะมาเริ่มกันเลยนะ อ่ะนะครับเดี๋ยวมาเริ่มดูในรายละเอียดกันนะผมขออนุญาตเริ่มที่ผิวพรรณก่อนนะผิวพรรณเนี่ยเวลาท่านดูอย่างเงี้ย รู้สึกเหมือนตึงๆมันๆลื่นๆถูกไหมเพราะพระเขาขัดมานะครับลงยาขัดมาแต่เวลาท่านลงกล้องนะผมบอกให้พระเนี่ยนะเขาจะมีความขรุขระ นะครับเห็นไหมพื้นผิวเขาจะไม่ได้เรียบตึงนะไม่เรียบเนียนเป็นกระจกท่านเห็นไหมเขาจะมีความเป็นขรุขระนะครับ แล้วมีความตึงผิวอวบๆอ้วนๆนะอวบๆอ้วนๆเนี่ยหมายถึงพิมพ์นะครับ แต่ส่วนผิวพรรณเนี่ยท่านเห็นไหมจะมีความขรุขระนะครับบางจังหวะเนี่ยขึ้นเป็นนี่อย่างตามซอกตรงนี้เห็นไหมขรุขระตรงซอกคออย่างเงี้ยเห็นไหมพระหล่อเนี่ยต้องมีลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นหล่อโบราณนะครับแล้วส่วนผิวพรรณอย่างเงี้ย จะขึ้นเป็นเกล็ดๆเลยนะครับยิบยิบยับยับนะยิบยิบนะครับละเอียดละเอียดเห็นไหม จะไม่ได้เรียบเนียนตึงเหมือนกระจกท่านนึกออกไหมใช่ไหมครับท่านนึกออกใช่ไหมเวลาเราส่องไปเนี่ยนะครับจะเป็นเกล็ดเกล็ดเลยยิบยิบเลยนะครับ แล้วผิวพรรณเป็นไงออกทำไมครับ ทองแดงนะส้มนะครับออกแบบนาคนาคเห็นไหมนะครับแล้วตรงนั้นน่ะแดงแดงดำดำที่ท่านเห็นนั่นคืออะไรคือคราบยาขัดเห็นไหม พื้นแดงแดงดำดำเห็นไหม เดี๋ยวผมเปลี่ยนที่ส่องนะเราลองมาดูที่จุดอื่นกันบ้าง นี่ที่หน้าตักตรงนี้เห็นไหม เห็นไหมแห้งๆเลยนะครับยาขัดนี่แห้งๆเลย นะครับ นี่ เห็นไหม แล้วดำๆนั่นคือเป็นเศษของยาขัดนะที่โดนสัมผัสถูไปถูมานะครับ เห็นไหม นี่นะนี่เป็นธรรมชาติที่ดีนะครับที่ท่านต้องใช้พิจารณานะครับ นี่ เห็นไหมเลื่อนลงมาดูข้างล่างนะ ส่วนที่โดนสัมผัสจะทำไมครับน้ำตาลแดงๆเข้มๆส่วนไม่โดนทำไมครับสว่างมีประกายนะครับออกนาคๆด้วยนะครับ ร่องนะ ในส่วนของร่ององค์พระเนี่ย ผมขออนุญาตเริ่มที่สังคติตรงนี้นะ ท่านเห็นร่องสังคติตรงนี้ไหมหน้าขาตรงนี้ นะครับจะมีลักษณะลึก แล้วก็บางจังหวะเนี่ยเหมือนปริปริข้างในมีร่องรอยปริปริ ผมขอใช้คำนี้นะเห็นไหมท่านดูสังเกตตามร่องดีๆเห็นไหม ลักษณะเหมือนปริปริ หน้าขาอย่างเงี้ยเห็นไหม ร่องจีวรอย่างเงี้ย ท่านเห็นไหมมีลักษณะเหมือนปริท่านเห็นไหม ร่องจีวรตรงนี้สองอันเนี้ยเห็นไหม ข้างในเนี่ยท่านดูไปลึกๆลักษณะเหมือนปริปริเห็นไหม เห็นไหม เขาทิ้งร่องรอยลักษณะอย่างเงี้ยไว้ นะครับ บางจังหวะก็เกิดขึ้นตามซอกบัวก็มีนะครับนี่เห็นไหม นะครับเป็นร่องลึกนะครับลักษณะคล้ายคลึงกันกับการปริปรินะครับตรงนี้สำคัญนะครับเป็นธรรมชาติอันหนึ่งที่สำคัญนะครับ โอเคนะครับเรามาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งก่อนจะไปดูโค้ดกันคือทำไมพิมพ์ทำไมครับเต่งเต่งตึงตึงนี่อวบอวบอ้วนอ้วนนะครับ แล้วทำไมครับ กระแสนะครับส่วนที่โดนสัมผัสทำไมน้ำตาลแดงนี่สวยแล้วนะองค์นี้ค่อนข้างสวยแล้วนะครับผิวพรรณทำไมครับดูตาเปล่าเนี่ยเหมือนลื่นๆมันๆเพราะผ่านการขัดแต่เวลาส่องไปทำไมครับเป็นเกล็ดๆระยิบระยิบยิ่งส่วนที่ไม่โดนสัมผัสอย่างเงี้ยนะครับ สีสันออกหน้าลักษณะพื้นผิวทำไมครับเป็นเกล็ดคมๆนะครับผมบอกเลยเป็นเกล็ดๆนะครับแล้วบางส่วนทำไมครับขรุขระ นี่ นะ ตามซอกเนี่ยจะต้องทิ้งร่องรอยของทำไมครับคราบยาขัดนะครับแดงดำนะครับคราบยาขัดแดงดำทุกสิ่งที่ผมพูดสำคัญทั้งหมดนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยคือพระเนี่ยนะครับ เป็นบล็อกประกบข้างแล้วก็แต่งนะครับที่ท่านไม่เห็นร่องรอยเนี่ยนะครับของการประกบเนี่ยเพราะว่าเขาแต่งแล้วก็ขัดอีกทีหนึ่งนะครับตรงเนี้ยซอกตรงเนี้ย ซอกแขนตรงเนี้ยท่านจะเห็นเลยว่า ยังมีร่องรอยของการแต่งอยู่เลยนะครับเป็นการแต่งร่องรอยของการประกบนะครับ นะครับนี่ ผมขออนุญาตนะพลิกไปดูอีกข้างนึงนะ นี่เห็นไหม ร่องรอยอย่างเงี้ยตะเข็บอย่างเงี้ยเป็นร่องรอยของ ทิ้งร่องรอยของการประกบเห็นไหมช่วงบัวเนี่ยที่เขาไม่เรียบร้อยเนี่ยท่านเห็นไหม เพราะอะไรครับบัวถึงไม่เต่งเพราะว่าอะไรเพราะเป็นทิ้งร่องรอยของการประกบไง นะครับ นะครับเห็นไหม ตรงนี้เป็นร่องรอยของการประกบนะครับก็ไม่แปลกที่จะไม่ได้คมชัด มาถึงส่วนที่สำคัญนะครับส่วนโค้ดนะครับนี่นะที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ นี่ นะครับตัวแรกเลยเนี่ยเป็นตัวแหวนนะตัวที่2เป็นตัวสอเสือนะครับสอเสือให้ท่านตะแคงอย่างนี้เล็กน้อยนะครับแล้วเวลาท่านดูลงไปเนี่ยในไส้สอเสือเนี่ยนะครับท่านดูที่ช่วงตรงกลางนะส่วนหัวสอเสือแล้วท่าน ตรงกลางสอเสือเนี่ยนะครับไส้เขาจะมีขีดท่านเห็นไหมขีดตรงๆเลยนั่นน่ะขีดตรงๆแท่งตรงๆเลย ตรงกลางสอเสือเลยนะครับหัวเสร็จแล้วตรงกลางสอเสือใช่ไหม เสร็จแล้วหลังจากกลางสอเสือนะครับเราไล่ลงมาตรงช่วงก้นนะ ช่วงก้นแล้วจังหวะกระดกขึ้นนะครับท่านจะเห็นเป็น2ขีดเห็นไหม แคปจังหวะนี้ไว้ครับ ท่านแคปจังหวะนี้ไว้เลยครับนะครับจะเห็นทั้งเส้นในไส้สอเสือแล้วก็ก้นสอเสือนะครับที่เป็น2ขีด นะครับ แบบนี้เป็นรายละเอียดที่ชัดเจนมากนะครับผมก็พยายามจะชัดที่สุดเท่าที่จะชัดได้นะแคปเลยนะครับแคปนะสำคัญมากๆนะครับ ถัดมานะครับที่เหมือนตัว C นะครับเป็นยอยักษ์นะเหมือนตัว C นะครับขอเป็นลายเซ็นนะครับตรงตัว C เนี่ยนะครับ ลักษณะของการสังเกตเนี่ย ให้ท่านสังเกตว่าตัว C เนี่ยนะครับ จะมีลักษณะของหนามๆนะครับ 5-6 เส้นเห็นไหม เป็นเหมือนหนามๆติ่งๆ 5-6 เส้นนะครับผมค่อยๆแพนดูช้าๆนะครับเห็นไหม ตรงนี้เป็นรายละเอียดที่สำคัญนะครับนี่นะ ถัดมานะครับวิสัยไปแล้วนะครับตรงช่วงคำว่าโสพลนะเขาเป็นลายเซ็นนะครับอ่านยากนิดนึงนะครับแต่ตรงสระโอเนี่ยท่านจะเห็นว่ามีรายละเอียดเส้นขวางอยู่ข้างใน เห็นไหม จะมีเส้นขวางอยู่ข้างในเลยนะครับตรงสระโอตอน ขึ้นไปก่อนถึงโค้งท่านเห็นไหมจะมีเส้นโค้งๆขวางอยู่เห็นไหม นะครับ โอเคนะถัดมานะครับตรงคำว่าพลนะครับพอสำเภากับนอเนนนะท่านเซ็นเป็นลายเซ็นร่วมกันนะครับเลยมีลักษณะแบบนี้นะครับท่านก็จะเห็นตั้งแต่ช่วงหัวมานะครับ พอสำเภาเนี่ยนะครับมีรายละเอียดความโค้งนะครับมีเส้นเสี้ยนอยู่ข้างใน นะครับแบบนี้เป็นรายละเอียดที่คมชัดมากนะครับ นะครับแล้วก็สำคัญมากที่สำคัญอีกจุดหนึ่งเนี่ยท่านส่องผมส่องไปเนี่ยให้ท่านเห็นเนี่ยท่านจะเห็นเลยว่า ตรงพื้นเนี่ยเป็นแอ่งแอ่งเห็นไหม เป็นแอ่งแอ่งยุบยุบเห็นไหม คือตรงพื้นเนี่ยหมายความว่า พื้นองค์พระนะครับเห็นไหมแล้วมีโค้ดตอกเนี่ยเห็นไหมเป็นแอ่งแอ่งนะครับท่านจดจำลักษณะตรงนี้ไว้เลยนะตรงนี้ดูวนซ้ำๆหลายๆรอบนะครับดูทุกตัวดูตัวอื่นดูจังหวะอื่นที่ผมไม่ได้พูดได้นะครับดูเทียบได้เลยนะผมค่อยๆส่องให้ท่านดู นะครับแล้วท่านกดหยุดเอาเพื่อพิจารณาจุดอื่นเพิ่มเติมได้เลยนะครับ แต่ว่าส่วนสำคัญเนี่ยอย่างวอแหวนอย่างเงี้ยนะครับตรงจุดหนึ่งเนี่ยอันนี้วอแหวนเนี่ยคำว่าหลวงพ่อเนี่ยนะครับ ท่านเห็น พอหัววอแหวนใช่ไหมขึ้นไปอ่ะนะครับก่อนจะเป็นหางวอแหวนเนี่ยเขาจะเป็นตัดเหลี่ยมๆเห็นไหม เขาจะมีตัดเหลี่ยมๆเห็นไหม แล้วถ้าเกิดตอกชัดเนี่ยทุกตัวเนี่ยนะครับคำว่าหลวงนะครับหอหีบลอลิงวอแหวนงองูพอพานเนี่ยไม่เอกเนี่ยนะครับจะมีลักษณะเป็นกลมๆหมดเลยนะครับแต่องค์นี้ผมนำมาเนี่ยนะครับเขาตอกขยับเล็กน้อย นะครับทำให้อาจจะ ท่านดูแล้วอาจจะไม่ชัดตานะครับ แต่ว่าลักษณะของคำว่าวิสัยอย่างเงี้ยนะครับโค้ดคำว่าวิสัยโสพลเนี่ยนะครับค่อนข้างชัดเลยท่านไปไล่ดูวนดูหลายๆรอบนะครับวนดูได้หลายๆรอบเลยนะอันนี้แบบว่าชัดมากๆนะครับชัดมากๆถ้าท่านมีอยู่ในมือเนี่ยเทียบดูเนี่ยนะครับท่านสามารถบอกตัวเองได้เลยว่าโอกาสพระในมือท่านเนี่ยแท้เก๊เนี่ยนะครับแทบจะ 90% เลยที่ท่านสามารถบอกได้นะแต่ถ้าดูแล้วยังสงสัยนะครับนำองค์จริงมาดูได้นะส่งมาให้ผมดูได้นะครับนัดดูกันได้นะเติ้ลท่าพระจันทร์นะครับยินดีรับเช่านะแบบนี้นะ นะครับตรงนี้เป็นรายละเอียดของช่วงก้นที่เป็นโค้ดและสำคัญมากนะครับอยากให้ท่านใช้เวลาตรงนี้นะครับค่อนข้างจะ เรียกว่า พิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบนะครับตรงนี้นะสำคัญสำคัญสำคัญ สำคัญจริงๆอ่ะโอเคครับเบื้องต้นประมาณนี้สำหรับในส่วนของโค้ดนะครับท่านคงจะแคปได้ไปหลายจุดนะ โอเคนะครับก็จบกันไปนะครับก้นลายเซ็นหลวงพ่อทวดนะครับหรือว่าบัวรอบนะครับแบบนี้นะครับหลักแสนนะมีอย่างนี้รับเช่านะครับเอาว่าสวยๆอย่างนี้เนี่ย 150,000 บาทสวยๆประกายประกายแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่เหลือผิวไฟแล้วนะครับผิวไฟท่านเห็นไหมผิวไฟหน้าๆอย่างเงี้ยนะครับไม่เหลือแล้วนะครับเป็นน้ำตาลน้ำตาลทั้งองค์ก็ราคาลดหย่อนกันไปนะหรือว่าใบหน้า นะครับไม่คมชัดบัวไม่คมชัดแบบนี้นะครับเรียกว่าหย่อนสวยนะครับราคาก็ลดหย่อนกันไปนะครับเอาว่าเบื้องต้นตรงนี้เนี่ยนะครับรับเช่าสวยๆเนี่ยนะครับหลักแสนละกันนะสตาร์ทหลักแสนเลยท่านรับเงินแสนทันทีนะครับแบบนี้นะดูง่ายๆเข้าใจง่ายๆแบบนี้นะครับถ้าท่านพิจารณาเองดูแล้วมีความเป็นไปได้และอยากจะปล่อยส่งมาได้ที่ LINE @เติ้ล36เลยนะครับ LINE @เติ้ล36เลยพระแบบนี้เติ้ลอาจารย์ยินดีรับเช่ามีพระอย่างอื่นนะครับเครื่องรางของเก่าอะไรอยากจะปล่อยนะครับแอดมาได้ที่ LINE @เติ้ล36ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
มีพระเครื่องอยู่ที่บ้านของท่านเลิกสะสมเกษียณไม่มีใครดูแลเปลี่ยนศาสนาย้ายบ้านส่งมาให้ผมดูแลได้ที่ LINE @เติ้ล36เติ้ลท่าพระจันทร์ยินดีบริการครับ